สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเพลงจะมารีวิวสินค้าตัวนี้ที่ตอนนี้มีผลตอบรับออกมาดีมากและทุกคน เข้ามาสอบถามเรื่อยๆ แล้วก็ที่เพลงจะรีวิวให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆหรือใครก็ตามที่กำลังจะสนใจ หรือกำลังจะสอบถามแต่ยังไม่กล้าสอบถามเดี๋ยวเพลงจะรีวิวมันจะดีจริงไหมหรือยังไงก็คือเป็นครีมกันแดดที่ช่วงนี้ประเทศไทยชโย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประเทศไทยก็แบบว่าร้อนมาก คือเพลงอยากจะมารีวิวตัวนี้มันใช้ดีมาก แล้วก็มี2ตัวก็คือนี่ตัว Whitening Body Lotion แล้วก็ EE Body Snow Cream นะคะ คือตัวนี้ก็คือเป็นตัวบำรุงผิวปกติที่เรา ใช้ตอนกลางวันหรือตอนออกไปไหนก่อนที่จะออกแดด หรือตัวเวลานอนก่อนนอนอาบหลังอาบน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ใช้แล้วจะทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ เดี๋ยวเพลงลองเทส แค่นิดเดียวนะคะ คือตัวนี้คุ้มมาก เดี๋ยวเพียงเทสแค่ข้างเดียวก่อนนะคะ ทานิดเดียวคือกลิ่นก็หอมด้วย แล้วก็กลิ่นติดทนนาน แล้วคือผลตอบรับออกมาดี ผิวกระจ่างใสทาแล้วแบบไม่ใช่ภายวัน 7 วัน ภายใน 7 วันแล้วจะขาวนะคะ ตัวนี้ใช้ไปเรื่อยๆ ผิวเราจะกระจ่างใสและผิวนิ่มนุ่มนิ่มอะไรอมชมพูก็ว่าไปตามเรื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัว BB ครีม ตัว BB ครีมที่ทุกคนพอจะรู้จักกัน บางคนคือไปใช้ของยี่ห้ออื่นมาแล้วติดขนบ้าง เหนียวเหนอะหนะบ้าง เกลี่ยยากบ้าง ตัวนี้คือเพียงการันตีได้เลยว่า ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็เกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่ดูว่าคนที่ผิวคล้ำขาว หรืออะไรใช้ได้กันหมด ไม่ต้องไปซื้อสีนั้นซื้อนี้สำหรับคนขาวแต่เนี้ย ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าทาเลย คนผิวขาวทานิดเดียวก็สว่าง คนผิวคล้ำทานิดเดียวมันก็ดูขาวขึ้นดีขึ้น ดูผิวดูเนียนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเพลงลองเทสดู เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็คือมันเป็นเหมือนเป็นน้ำอะแบบดูแบบ คือแบบ ผิวชุ่มชื้นอะค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ถามไหมคะ เกลี่ยง่ายไหมคะ เลิศไหมคะโอ้ย ดีแล้วก็คือพอเราทาเรารู้สึกเหมือนผิวเราเหมือนเด็กอะ เด้ง เปรียบเทียบเลยข้างหนึ่งผิวคนเรามันจะ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่าผิวมันต่างกันยังไงเห็นไหมคะ ถ้าใครสนใจ สอบถามหรือโทรสอบถามได้หรือ inbox หรือ LINE อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะแม่ค้าใจดีหรือจะ ถามที่ใต้คอมเมนต์นะคะ คือราคาพิเศษตอนนี้คือจริงๆไม่พิเศษหรอกค่ะ ราคา 690 ฟรี EMS ด้วยนะคะ ใครสนใจสอบถามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ